สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซ็ก barber นะครับผม วันนี้อยู่กับช่วงรีวิวปัตตาเลี่ยนนะครับผม <coughs> ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าวันนี้ ผม ได้หยิบยกปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะครับผม มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ผมเห็นใน Lazada นะครับผมหรือ Shopee เนี่ยกำลังลดราคานะครับตัวนี้ นะ ก็ อยู่ใน ถ้าเกิดใครเป็นลูกค้าใหม่ตัวนี้ก็จะอยู่ในโหมดลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับผมจะให้ดูตัวกล่องก่อนนะครับ ตัวกล่องจะ เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะ เพราะว่า โดยของ Kemei เนี่ยเขาจะทำตัวกล่องเป็นสีแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ เห็นโดยชัดเจนเลยว่าเขาจะ โฆษณาเรื่องกันน้ำนะครับนี่ครับ มันจะเป็นรูปปัตตาเลี่ยนนะครับ แล้วก็มีน้ำ นะครับเขาบอกกันน้ำสามารถล้างน้ำได้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้ว จากที่ผมเคยใช้ปัตตาเลี่ยนมาเนี่ยไม่แนะนำนะครับ ให้ใช้น้ำแบบนี้ล้างนะครับ มัน ไม่โอเคนะครับผมนะใช้น้ำมันหยอดก็พอแล้วนะครับ อย่างในตัวกล่องเนี่ยเขาจะโฆษณาว่าตัวฟันเขาเนี่ยครับ จะเป็น ตัวฟันแบบธรรมดานะครับผม แล้วก็มีการโฆษณาว่าเป็นการตัดที่ดีนะครับ แล้วก็ มี option ตัวนี้ครับผม ปรับได้ 5 ระดับครับ ช่วงคอเนี่ยครับผมเขาจะปรับได้ 5 ระดับนะครับ โอเค ส่วนตัวกล่องก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ตัวนี้เป็น Kemei 605 นะครับนะ ใครที่กำลังจะสั่งซื้อนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผม โอเค ได้ความรู้แน่นอนครับผม นะ ใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเจ้า Kemei 605 นะครับ เนี่ย ถ้ากดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกเลยว่า เสียงเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับผมก่อนที่จะตัดสินใจซื้อตัวนี้นะครับผมจะรีวิวตามความเป็นจริงนะครับ ผมไม่ได้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะโฆษณาตัวนี้ไม่ได้เข้าช่องผมนะครับนะผมจะรีวิวตามความเป็นจริงเลย จะไม่โกหก FC ของผมนะครับ <coughs> ผมจะบอกตามความเป็นจริงเลยว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ ตัวไหนว่าดีผมก็ว่าดีนะครับ ตัวไหนว่าไม่ดีผมก็ว่าไม่ดีนะครับ โอเค อันนี้ผมได้แกะออกมาแล้วนะครับ อันดับแรกเลย basic เลยครับผมเป็นคู่มือนะครับ การใช้งานของ เจ้า Kemei 605 นะครับ ผมก็โอเคไม่ต้องอ่านมันนะครับ เป็นภาษาอังกฤษว่าปวดหัวครับผม มาดูก่อนเลยครับ ได้หวีนะครับ เอาหวีก็ลงโป้งธรรมดาแหละครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกตัวนี้ แล้วก็ น้ำมันหยอดนะครับ น้ำมันหยอดหัว ฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ ครับผม แล้วก็ฟันรองครับ ฟันรองตัวนี้นะครับผมเป็นฟันรองเบอร์ต่ำนะครับนะ แล้วก็ฟันรองเบอร์สูงนะครับ น่าจะสูงถึงเบอร์8นะครับ นี่ครับผมมันก็จะมีเบอร์บอกอยู่ เห็นไหมครับทุกคน นะครับผม ก็18มิล21 24 27 30ก็ว่ากันไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอก โอเค อ่ะไว้ก่อน สายชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็นหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ก็ ดีนะครับ สังเกตดูปัตตาเลี่ยนดีๆเนี่ย ส่วนมากจะใช้สายชาร์จตัวนี้จะดีนะครับ เป็นหม้อแปลงอันนี้จะดีมากกว่าพวกเสียบตรงนะครับผม โอเค มาดูตัวเครื่องกันครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวนี้ออกเลย โอเค มาดูตัวเครื่อง <coughs> ตัวเครื่องเนี่ย ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะจับกระทัดรัดดีนะครับผมนะครับ เป็นตัวเดียวที่ว่าเหมือนเครื่องปัตตาเลี่ยนที่เขาใช้ตัดขนหมานะครับทุกคนนะพูดก็พูดเถอะเพราะว่านะสังเกตดูว่าลองไปค้นหาดูปัตตาเลี่ยนตัดขนหมามันก็จะเป็นทรงเนี้ย นะผมยังไม่กล้าที่จะเอาตัดหัวคนเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาดูกันว่า ตัวปรับระดับเนี่ยเขาบอกว่ามันปรับได้5ระดับใช่ไหมครับเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับผม ถ้าเรากดปรับตัวเนี้ย นะครับ มันไม่ได้ขึ้นที่ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นตรงจากตัวดันฟันนะครับ ตัวดันฟันรองเราอะนะครับ สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราปรับระดับเนี่ย มันก็จะยื่นออกไปนะครับ เนี่ยแค่เนี้ยทุกคนแค่นี้ก็จะตัดไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ แค่นี้เราก็จะตัดไม่ถึงอยู่แล้ว ถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงอ่ะ ถ้าเราใส่เข้าไปขนาดเนี้ยตัดไม่เข้าหรอกครับเนี่ย มันก็เข้าอยู่แต่ว่ามันไม่เสถียรหรอกครับ ผมก็รีวิวตามความเป็นจริงแล้วผมก็เคยใช้งานแล้วด้วยนะ โอเคถ้าเป็นตัวยาวอย่างนี้นะครับ เนี่ย แล้วคิดดูว่าตัวเมื่อกี้ ตัวต่ำอ่ะยังสูงขนาดนั้นแล้วตัวยาวยังขนาดไหน นะครับทุกคนคิดดู การออกแบบก็แบบ อย่างว่านะครับ ผมใช้ปัตตาเลี่ยนมาหลายตัวแล้วผมคิดว่าตัวนี้คือ ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะการออกแบบของเขาเนี่ย นะครับ ใส่ก็ใส่ยากนะครับ ผมรีวิวตามความเป็นจริงนะครับ เนี่ย ใส่ยังใส่ยากเลยนะครับทุกคน โอเคถอดมัน เนี่ยถ้าจะตัดจริงๆก็แนะนำให้ตัดแบบนี้ ตัดแบบฟันเปล่าเลยแล้วก็ใช้หวีเอาดีกว่านะครับ นะ ตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับขึ้นทรงนะครับ เหมาะสำหรับการตัดผมเด็กน้อยนะครับ หรือว่าตัดทรงนักเรียนนะครับจะเหมาะมากกว่านะครับ นี่แหละครับผม <coughs> ต่อไป จะมาดูเสียงกันนะครับ เสียงเจ้าตัวนี้จะเป็นแบบไหนหรือว่าเสียงดังหรือเปล่านะครับ โอเคมาฟังกันเลยนะครับผม นะเสียงนะครับ มอเตอร์นะครับ จากที่ผมจับเนี่ยก็คือมอเตอร์ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ มอเตอร์แรงมากเลยครับ ก็ไม่ถือว่าแรงเท่าไหร่นะครับ เสียงค่อนข้างที่จะดังหน่อยนะ สำหรับปัตตาเลี่ยนใหม่ๆถ้าดังขนาดนี้นะครับ ผมว่าก็รู้สึกว่ามันดังมากนะครับก็ไม่รู้ว่าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยจะดังมากกว่านี้หรือเปล่า ถ้าดังมากกว่านี้ผม ถ้าตัดกันเองอ่ะก็ไม่ซีเรียสราคาแค่100-200เนี่ยมันไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับ แต่ถ้าไปตัด ในการที่ว่าเราไปตัดร้านตัดผมหรือว่าใช้ทำงานเนี่ยไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าซื้อตัดที่บ้านตัดให้คนในครอบครัวเนี่ยผมว่าก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่ ฟันนะครับผมฟันผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ นะครับ ดูไปแล้วมันเหมือนแบบฟันแบบ ก็หลงโป้งหน่อยนิดนึงนะครับนะ ฟันแบบดูโหลๆหน่อยนิดนึงนะครับ ผมก็ตัดมามันตัดเข้าอยู่ครับ แต่ว่าอาจจะแบบสะบัดแรงๆอย่างนี้ไม่ค่อยได้นะครับ เราต้องค่อยๆตัดค่อยๆตัดนะครับ ก็ เหมาะสำหรับคนฝึกตัดอยู่ นะครับ เหมาะสำหรับแบบซื้อไปตัด เด็กน้อยตัดอะไรได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ซื้อไปใช้ในร้านแน่นอนครับผม นะครับ ตัวนี้ ก็เจ้า Kemei-605 นะครับ ก็ ผมก็รีวิวตามความเป็นจริงนะครับ ว่ามันเนาะ ก็อย่างเนี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับว่าเสียงมันดังไหมหรือว่า ยังไงนะครับ มีไฟบอกสถานะสีแดงแบบนี้เลย ตัวเครื่องค่อนข้างสวยครับ แต่ถ้าให้ถามสำหรับผมเนี่ยคือตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดังนะครับ นะ แล้วก็ฟันรองก็ไม่โอเคเลยในการใส่แล้วก็ใช้อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าใครใช้แล้วดีนะครับผมก็คอมเมนต์บอกหน่อย นะครับผมว่า ใช้แล้วมันดีโอเคไหวอย่างเงี้ยไปได้อย่างเงี้ยครับผม นะก็ไม่ว่ากันนะครับ <coughs> แต่สำหรับเจ้าเครื่องเนี้ย ถ้าจะให้10คะแนนเต็มเนี่ยผมให้ประมาณ5คะแนนครับผมนะ พอตัดได้ครับผมแต่ถ้าจะให้แบบตัดแบบสวยๆแบบดีๆก็ ผมว่ายังนะครับยังไม่ผ่านนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะดังนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ผมจะรีวิวอย่างนี้นะครับผมนะถ้า <coughs> ก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็เพิ่ง <coughs> จะทำช่องนะครับก็สำหรับคลิปเนี้ยถ้ามันมีประโยชน์นะครับผมนะถ้าผม พูดผิดพลาดอะไรนะครับก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีคลิปดีๆนะครับผมมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับผมจะหาแบตเตอรี่นะครับ ที่ว่าใช้แล้วดีนะครับผม มารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย